สำหรับคดีกำนันนกคงต้องจับตาต่อไปเพราะว่าหลังจากมีตำรวจที่ต้องเสียชีวิตไปถึง2นายแล้ว ก็นำมาสู่การขยายผลแล้วค่ะไปจัดการผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องก็เริ่มกันที่จังหวัดนครปฐมก่อนรวมถึงการติดตามข้อมูลต่างๆของกำนันนกที่ดูเหมือนว่าจะมีพิรุธเกี่ยวกับการเอื้อการทุจริตกับโครงการรัฐต่างๆด้วยซึ่งหลายหน่วยงานก็พยายามเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้โดยเฉพาะกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะคะก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลนะคะเตรียมเรียก60 กว่าบริษัทเข้าไปชี้แจงนะคะกรณีของการประมูลการยื่นประมูลที่ถูกตั้งข้อสงสัยการซื้อซองประกวดราคาจากข้อมูลของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ยก็พบด้วยว่าบริษัทของกำนันนกเกี่ยวพันกับโครงการของรัฐมูลค่าเนี่ยหลายพันล้านเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการหลายส่วนด้วยและอาจจะเข้าข่ายการหัวประมูลนะคะบริษัทของกำนันนกเนี่ยมี2บริษัทนะคะคุณผู้ชมก็คือป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้าง ก็ได้รับโครงการรัฐเนี่ย500 กว่าโครงการวงเงิน 2,000 กว่าล้านบาท มีหลายกรมที่เข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองกรมทางหลวงกรมชนบทกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกองทัพอากาศสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา ส่วนอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทปรวีกนกก่อสร้างเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็มีการรับงานจากโครงการรัฐด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองกรมทางหลวงกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยคือรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นพันกว่าโครงการนะคะที่เกี่ยวโยงกับบริษัทของกำนันนกด้วย ประเด็นนี้นะคะเราได้พูดคุยกับอาจารย์มานะนิมิตมงคลซึ่งเป็นเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันถึงปัญหาผู้มีอิทธิพลรวมถึงการหัวประมูลซึ่งมันเกิดขึ้นแทบจะทุกรัฐบาลละค่ะคุณผู้ชมและมันไม่สามารถจัดการได้จบสักทีหนึ่งอาจารย์มานะก็ยอมรับว่าความโปร่งใสในกลไกการตรวจสอบของภาครัฐเองเป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะถ้าเปิดข้อมูลให้ประชาชนตรวจสอบได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีและถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ควรจะเข้าไปเร่งตรวจสอบอย่างเร่งด่วนด้วยมีข้อเสนออะไรบ้างจากการปราบปรามคอร์รัปชันนะคะจากประเด็นของกำนันนกประเด็นนี้ลองไปฟังอาจารย์มานะดูค่ะ
เรื่องการฮั้วประมูลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เอกชนเขาทำนะครับและมีทั้งที่ ข้าราชการ สมรู้ร่วมคิดด้วยและข้าราชการไม่รู้ตัวนะครับเราก็คงไม่สามารถที่จะไปตำหนิข้าราชการได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่า ระบบกลไกของภาครัฐเนี่ยมันขาดความโปร่งใสครับทำให้ภาคประชาชนเข้าไปตรวจสอบได้ยาก ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อมีปัญหาขึ้นแล้วนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ไม่ได้พยายามดิ้นรนที่จะเข้าไปตรวจสอบนะครับอย่างกรณีกำนันนกเนี่ยครับถึงวันนี้ หน้าที่ของมหาดไทยทำอะไรบ้างในการอนุมัตินะ ในการที่องค์กรต่างๆเนี่ยมีการอนุมัติให้ใช้วิธีพิเศษในการจัดซื้อจัดจ้างซื้อแบบเจาะจงไม่ต้องประมูลเนี่ยนะครับมีการเทียบราคากันหรือเปล่ามีนะบางโครงการนะครับที่หลักฐานพบว่า2บริษัทของกำนันเนี่ยยื่นเข้าประมูลในโครงการเดียวกัน ลักษณะอย่างนี้เข้าหัวประมูลแน่นอนนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าไปอนุมัติโดยขาดเหตุผลที่สมควรอันนี้ก็ถือว่ามีความผิดเช่นเดียวกันนะครับ เป็นหน้าที่กระทรวงมหาดไทยต้องตรวจสอบกรมบัญชีกลางก็ต้องรับผิดชอบสตง.ก็ต้องเข้ามาดูครับและในหลายโครงการที่มีการขายโครงการกันเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อมีการขายโครงการต้องมีการซื้อใบเสร็จ อย่างนี้กรมสรรพากรเข้าไปตรวจสอบเรื่องการเสียภาษีเรื่องสต็อกสินค้าสต็อกวัตถุดิบมีความผิดให้เจอได้แน่นอนหน่วยงานเหล่านี้เข้าไปหรือไม่
ครับ
เราเห็นนะในเมื่อเกี่ยวข้องกับหน่วยงานจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยจะต้อง take action ครับ
ครับ
ท่านต้องลงมาบัญชาการหน่วยงานเหล่านี้ทั้งหมดนะครับให้มันเป็นวาระแห่งชาติตั้งวอรูมทำงานเชิงรุกในการแก้ไขปัญหาด้วยกันดึง
ครับ ครับ
DSI เข้ามาร่วมอีกด้วยก็เป็นข่าวดีว่าตอนนี้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องเนี่ยก็สั่งการแล้วให้ DSI เข้ามาร่วมตรวจสอบคดีพวกนี้ครับ
ส่วนประเด็นก่อนหน้านี้นะคะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะสั่งการให้ขึ้นบัญชีปราบปรามผู้มีอิทธิพลโดยส่งมอบหน้าที่นี้ให้คุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคะและล่าสุดคุณชาดาก็ออกมาย้ำแล้วนะคะว่าทำได้แน่นอนนะคะซึ่งประเด็นนี้คุณมานะเองเนี่ยก็บอกว่าบัญชีผู้มีอิทธิพลจริงๆแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมัน list กันมาตั้งนานแล้วนะคะแต่ที่สำคัญมากกว่าคือจะขยายผลไปจับกุมเครือข่ายไปทลายเครือข่ายในผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นได้มากน้อยแค่ไหนเรื่องนี้สำคัญกว่าการ list รายชื่อนะคะ
list ผู้มีอิทธิพลมีมานานแล้วในยุคคสช.
ครับ
มีการโยกย้ายข้าราชการนักการเมืองส่วนท้องถิ่นจำนวนมาก list พวกนี้ผม
ครับ
ได้ยินมานานแล้วผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยก็ได้ยินมามากแล้วนะครับเพราะฉะนั้น โอเคถ้าท่านคิดว่าจะทำใหม่ อัปเดตข้อมูลให้มันทันเหตุการณ์มากขึ้นก็เอาเลยครับแต่ว่า เริ่มจากกรณีกำนันนกที่นครปฐมเนี่ยนะคดีนี้นะครับมันไม่ควรจะจบที่ระดับกำนันคนเดียวแต่มันควรจะจบที่ระดับจังหวัดว่ากำนันนกมีนักการเมืองระดับประเทศคนไหนที่อยู่เบื้องหลังคุมซุ้มทั้งจังหวัดเป็นบ้านใหญ่ในจังหวัดนครปฐม
ครับ
ถ้าขยายผลไปเล่นงานในระดับจังหวัดได้นะครับอันนี้มันจะเป็นความสุขของข้าราชการจำนวนมากเลยนะครับเรื่องส่วยสินบน ส่วยรถบรรทุกก็จะหมดไปประชาชนก็จะมีความสุขแล้วท่านสามารถเอาโมเดลนี้ครับ ไปเล่นงานกับพวกบ้านใหญ่ในจังหวัดอื่นๆในอุทัยธานีนครสวรรค์อยุธยาสระแก้วยังมีอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศโอ้ในวงการผู้รับเหมาเขารู้กันครับและเชื่อว่า
ค่ะ
สื่อมวลชนก็มีข้อมูลเหล่านี้อยู่มากแล้วอย่าไปเสียเวลานะในการศึกษากันอีกเป็นเดือนๆนะครับ
นั่นคือจุดใหญ่จริงๆนะคะถ้าเราหาข้อมูลได้นะคะและสามารถทำให้ประชาชนเห็นเลยว่าพื้นที่ไหนบ้างมีใครบ้างเป็นโครงข่ายนะคะเป็นตระกูลไหนเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนมากๆแต่ว่าหน่วยงานที่จะไปกำกับดูแลพื้นที่ต่างๆไปปราบปรามผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นได้ก็ต้องย้อนกลับมาที่หน่วยงานภาครัฐเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะแล้วหน่วยงานภาครัฐล่ะตอนนี้เปิดเผยโปร่งใสแค่ไหนมีข้อมูลให้ประชาชนได้ตรวจสอบมากน้อยแค่ไหนนะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้ในประเทศไทยจริงๆแล้วการเปิดเผยข้อมูลของภาครัฐเริ่มมีนะคะเริ่มมีแต่ว่ามันยังไม่มากพอที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีอำนาจในการตรวจสอบมากขนาดนั้นการจะไปกำกับดูแลหน่วยงานท้องถิ่นหรือว่าพื้นที่อื่นๆมันก็เลยเป็นเรื่องยากนะคะเป็นลูกโซ่ตามกันไปด้วยประเด็นนี้นะคะก็สัมภาษณ์มาเพิ่มเติมกับอาจารย์สฤณีอาชวนันทกุลนะคะอาจารย์ก็ติดตามเรื่องของการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันมาอย่างต่อเนื่องและมองว่าจุดเริ่มต้นสำคัญนี่แหละรัฐบาลรัฐสภาภาครัฐเองจะต้องมีความโปร่งใสให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ก่อนนี่เป็นมาตรฐานนะคะหรือพื้นฐานอันดับแรกเลยที่จะแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้ค่ะ
ตอนนั้นก็ทำข่าวด้วยนักข่าวก็ไม่ได้ง่ายนะคะเพราะว่าต้องไปใช้พรบข้อมูลข่าวสารขอให้เปิดเผยข้อมูลต้องพยายามติดต่อสภาบางคณะก็เปิดข้อมูลให้ รายละเอียดการดูงานว่าใช้งบเท่าไหร่ไปดูงานเรื่องอะไรผลลัพธ์เป็นยังไงแต่ว่าบางคณะก็ไม่เปิดเลยเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้นะมาเนี่ยเป็นส่วนน้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งยกตัวอย่างที่เรียกว่ามันเป็นน่าจะ win-win น่ะไม่ได้อยากจะเจาะจงว่าต้องเป็นฝ่ายค้านเท่านั้นนะคะ คืออย่างที่เรียนน่ะนักการเมืองทุกพรรคเนี่ยคือยิ่งประชาชนตื่นตัวยิ่งประชาชนจับตาดูการทำงานเนี่ยทุกพรรคการเมืองยิ่งต้องพยายามพิสูจน์ใช่ไหมคะหรือพยายามอธิบายว่าเนี่ยสิ่งที่เขาทำประชาชนได้ประโยชน์ยังไงนะคะสิ่งที่เขาทำประชาชนต้องการยังไงประชาชนกลุ่มไหนแล้วตอบโจทย์แล้วข้อดีอีกอย่างของโลกออนไลน์หรือว่าโลกโซเชียลเนี่ยก็คือว่า มันไม่ใช่แค่เป็นพื้นที่ให้ประชาชนรวมตัวกันส่งเสียงนะคะแล้วก็ทำงานขับเคลื่อนประเด็นที่อยาก ที่สนใจร่วมกันแต่ว่าพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ที่พรรคการเมืองหรือทุกคนก็ใช้เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าไม่มีพรรคการเมืองไหนแล้วที่เขาไม่มีพื้นที่ในโลกโซเชียลนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะประกาศนโยบายหรือจะพูดอะไรเนี่ยเขาแค่โพสต์นิดนึงเนี่ยมาละความเห็น reaction comment มันคือเรียกว่าแทบจะ real time หรือว่าในเวลาจริง นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าเนี่ยนักการเมืองก็สามารถหรือพรรคการเมืองต่างๆก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้นะคะเขาก็รู้แล้วล่ะ <laughs> พูดอะไรนิดนึงเนี่ยโอ้โหมี reaction มาทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าตรงนี้เขาก็ สามารถที่จะเรียนรู้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์จากที่ในอดีตเนี่ยอาจจะโยนอะไรหรือโยนไอเดียออกมาบางทีก็ ไม่รู้ว่าเสียงตอบรับเป็นยังไงหรือต้องใช้เวลาหรือต้องลงพื้นที่สอบถามอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็คือประชาชนสามารถส่งเสียงได้ทันที